หอยตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่าได้ปริมาณเยอะมากเลย ใส่พริกเผา ใส่หอมทอดหน่อยนึง น้ำจิ้มนะครับ ครับผม อืม จริงหน้าร้อนเป็นเมนูที่ต้องกินระมัดระวังนะหอยถ้าไม่สดเนี่ยโอกาสท้องเสีย ไม่มีกลิ่นคาวเลย หอมเยอะๆ น้ำจิ้ม
หมดยังค่ะ หมดยังค่ะมามา
กระพงทอดน้ำปลานะครับวันนี้ธรรมดาจะได้ตัวใหญ่แต่วันนี้ตัวกำลังไซส์กลางๆแต่ก็ดีจะอะไรประมาณพอกิน ห่อหมก มาแล้วของเด็ดนะครับ ดูเป็นเมนูที่ธรรมดามากนะครับปลาอินทรีผัดชะอมแต่ว่าเด็ด กินแล้วติดใจหากินที่อื่นก็ยังหากินแบบนี้ไม่ได้ อ๋อกุ้ง ใบยอ
นั่ง
จานต่อมานะครับกุ้งกระเทียมเขาบอกว่ากุ้งเล็กๆนะครับก็ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะจานนี้ กุ้งกระเทียมสวยนะ อ่า ใช้มันใจเอามือเลยดีกว่า
กินล่ะ
เอ้ยหนูเอาไหม น้องไม่กินผลไม้
อ่าชิ้นใหญ่ๆแล้วปลาอินทรีมันจะแบบเนื้อแน่นๆหน่อยนะครับผัดแล้วจะทอดแล้วจะไม่ยุ่ยเนี่ยเขาจะชุบแป้งทอดมาหน่อยนึง บางๆเนาะแล้วเนี่ยตัวชะอมผัดมารสจัดจ้านดูแบบนี้นะครับต้องบอกว่ารส เข้มข้นมากๆคำเล็กๆพอ อืม อืมรสชาติอร่อยเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเฟซหลักหนูอะหนูก็เลย
ให้ ให้ขุนกินเนื้อไปนะครับป๊าป๊ากินหัวกุ้งเอง อร่อยยันหัวกับหาง นี่หัวกุ้งให้ลูกกินตัวไปแล้วนี่อ่ะ อืมหัวก็อร่อย หางหาง อืมกรอบทั้งตัว โต๊ะแต่ไม่มีที่วางข้าวผัดแล้วข้าวผัดวางไว้ข้างๆตัวกัน ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งของขุน หลังจากกินปลาไปเกือบหมดแล้วอ่ะ ข้าวผัดนะครับหนึ่งข้าวผัดข้าวผัดกุ้งถ้ามองดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าข้าวเนี่ยผัดแบบไหม้กระทะมาเลยครับจะมีกลิ่นหอมแบบ หอมหอม อืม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  รสชาติกลมกล่อม อืมไม่ต้องเติมน้ำปลาเลย อร่อยสุดๆผมบอก ผมบอกอร่อยสุดๆ
ไปทำช่องกับพ่อแม่ไปละ
พูดอยู่คำเดียวเลยอร่อยสุดๆอืม
ก็เรื่องไปกินไปก่อน
เนี่ยแต่ปลาอินทรีนะแล้วกินกับข้าวขาวจะ ได้ไม่กลบรสชาติกว่า งั้นเราก็ต้องแบ่งเราสั่งข้าว ขาวมาแล้วจานหนึ่งเพราะเรากินแยกกัน
กินกับอันนี้ก็อร่อย
ชะอมสไตล์อินทรี อืม อร่อยสุดๆผมบอกเลยอร่อยไหม อร่อยไหมครับ <laughs> ไหวพูดไม่พูด
ข้าวขาวหมดจ้ะ เอาหมดเลยนะ
อืม อืม
<laughs>
เริ่มอิ่มแล้วนะครับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวต้องห่อกลับบ้าน สั่งปลากลับบ้านตัวหนึ่งเดี๋ยวลองดูว่าเช็คบิลกี่บาท ถุงนี้นะครับที่กินไม่หมด แล้วก็สั่งปลาเพิ่มไปตัวหนึ่ง เช็คบิลไปแล้วนะครับ พร้อมห่อกันทั้งหมดพันสองเจ็ดสามศูนย์นะครับ Food outside menu สองร้อยสิบ โอเค ไปกลับบ้าน